แอนนี่พาน้องฑีฆายุกลับลำปางไปเยี่ยมคุณยาย พร้อมเผยภาพชีวิตสุดเรียบง่าย เกิดมาเป็นความภาคภูมิใจของคุณแม่จริงๆ สำหรับน้องฑีฆายุ ลูกชายสุดหล่อของแอนนี่ บรูค เพราะนอกจากจะเรียนเก่งกิจกรรมเลิศแล้ว มากความสามารถในหลายๆด้านอีกด้วย ยังช่วยคุณแม่ขยันทำงานเก็บเงินหาเงินอยู่เป็นประจำ และล่าสุดคุณแม่แอนนี่ก็ได้พาลูกชายน้องฑีฆายุกลับต่างจังหวัดไปเยี่ยมคุณยายที่จังหวัดลำปาง พร้อมเผยภาพบรรยากาศสุดอบอุ่นกับความเป็นธรรมชาติ ชีวิตที่เรียบง่ายของชาวบ้าน พร้อมพาลูกชายร่วมทำบุญใหม่ในงานหล่อพระเจ้าทันใจ ที่วัดสายยานพารา และยังได้เผยภาพลูกชายกินง่ายอยู่ง่าย พร้อมระบุแคปชั่นว่า เคยอยู่บ้านหลังละหลายล้าน แต่กระวนกระวายเพราะหนี้สินไหม เคยขับรถเปิดหลังคาได้แต่วุ่นวายปัญหาคนรอบข้างไหม ครอบครัวครบทุกคนแต่หันหน้าคนละทิศคนละทาง หรือแย่งชิงมรดกสมบัติไหม มีเงินในธนาคารจนใช้ถึงชาติหน้าก็ไม่หมด แต่คนที่คบแต่ละคนไม่จริงใจใช่ไหม มีพร้อมทุกสิ่งแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของคนที่รักยังแทบไม่เคยได้เห็นใช่ไหม กับบางคนบางสิ่งเพียงน้อยกลับมาก มีน้อยแต่ทำไมรู้สึกมีมาก มีมากแต่ทำไมรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเลย อยู่ท่ามกลางคนมากแต่เหงาก็เยอะแยะ มีไม่แยะไม่เยอะ มีความสุขบานแบ่งทุกวันก็ถมไป เหนื่อยไหมที่ต้องวิ่งตามและอยากมีสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าเขามีจริงหรือเปล่า และเขามีความสุขกับสิ่งที่เรามีจริงๆหรือไม่ ลองถามตัวเองดูว่าชีวิตนี้ต้องการอะไรอีก และอะไรที่สำคัญสำหรับเราจริงๆกันแน่ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ใกล้แค่คืบเท่านี้เอง